ตั้งจัดระเบียบหมู่ต่างๆนานา
ครับ ครับในการรู้พระอาจารย์ครับรู้ยังไงเพราะพระอาจารย์บอกให้ตามรู้ให้ตามเข้าใจสภาวะนั้นรู้ยังไงเช่นสมมติว่าผมตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกกระสับกระส่ายแล้วแบบอยากจะเข้าห้องน้ำอันนี้แล้วผมจะปฏิบัติยังไงดีครับอาจารย์รู้ยังไง
รู้จักนะรู้จักธาตุส่วนของกายนะก็รู้อากัปกิริยาหรือปรากฏการณ์ทางกายที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็รู้จักของจิตก็คือความรู้สึกเวลากระสับกระส่ายก็รู้ทันอ๋อตอนนี้กำลังกระสับกระส่ายนะ
ครับ อืมครับ
พอรู้ทันแล้วเนี่ยตัวรู้เป็นตัวสติสติมาปัญญาเกิดพอปัญญาเกิดเรากระสับกระส่ายปัญญาก็จะช่วยจัดสรรจัดการว่าเราควรทำหรือไม่ควรทำอะไรในวาระนี้
ครับ ครับ
เช่นวาระนี้เนี่ยกำลังนั่งออกทีวีกำลังพูดอยู่ต่อให้ปวดอึปวดฉี่ปวดเยี่ยวจะตายมันก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเราก็คือ
ครับ อืมครับ
อดทนไว้ก่อนหรือข่มไว้ก่อน
ครับ อืมครับ
พอจบตรงนี้ไปแล้วก็เข้าไปบริหารจัดการตรงนั้น
ครับ
มันจะรู้ว่าวาระไหนควรหรือไม่ควรทำถ้ารู้ถ้าไม่รู้คือจะหลงทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำ
อืมครับ ครับ
สิ่งที่สมควรทำไม่ได้ทำ
พอแส
กลับไปทำในสิ่งที่ไม่ได้สมควรทำ
ดงว่าพอมาเข้ามาที่ทางโลกหลังจากเราทำแบบนี้ตามรู้ไปเรื่อยๆเราก็จะจัดระเบียบของตัวเราเองในชีวิตประจำวันได้เลย
ถูกต้อง
ครับครับ
ชีวิตจะไม่ยุ่งเหยิงไม่วุ่นวายจะมีเครื่องพรุงพรังเครื่องร้อยรัดเครื่องพันธนาการเนี่ยน้อยลง
ครับ ครับ
แล้วต่อไปก็จะฟรีอิสระมากขึ้นมากขึ้นแล้วถามว่าชีวิตของคนที่ฟรีอิสระไม่มีเครื่องพันธนาการไม่มีเครื่องร้อยรัดเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วจะมีคุณภาพขนาดไหนการใช้ชีวิตอยู่บนโลก
ครับ
อิสระจากโรคแบบนี้ใช้วิธีพูดมีคำตอบแบบนี้คือเพียงแค่วกเข้ามารู้
ครับผม ครับ
รู้ด้วยจิต
ครับ
รู้เข้าไปซื่อๆตรงๆ
ครับ
แล้วก็เพียงแค่รู้ด้วย
ครับทั้งสองท่านบวชครบพรรษาแล้วเป็นไงครับที่พระอาจารย์ได้พูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมครับในการรู้ตามรู้อย่างนั้นการทำของเรา
ก็ ใช่ครับใช่เนี่ยใช่แน่ๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่า บางครั้งเรื่องนี้ถ้าไม่ได้ทดลองด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
บางครั้งการที่จะอธิบายให้เข้าใจมันจะทำให้เรื่องเนี่ยจากง่ายเนี่ยมันกลายเป็นยากไป
อืมครับต้องลองลงสนามเลย
ต้องลองเองต้องลองเองใช่ครับ
ลองปฏิบัติเลย อ๋อเหรอครับจริงเหรอฮะกิต
ใช่ครับ
เห็นเขียนในหนังสือเนี่ย
ก็ทั้งเล่ม
1 พรรษาเนี่ยรู้เลยครับ
ครับก็ทั้งเล่มที่เขียนมาเนี่ย
ครับ
ชื่อหนังสือว่าดูรู้เนี่ย
ครับ
ก็คือการเฝ้าตามดูตามรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ
อืม ครับ
ฉะนั้นคือบทสรุปสั้นๆก็คือดูรู้
1พรรษากฤษเปลี่ยนตัวเองไงครับ
ถึงพรรษา ผมคิดว่า ผมรู้จักตัวเองมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองมากขึ้นสิ่งนี้
อืม
มันเป็นสิ่งที่เริ่มต้น เมื่อเรารู้จักตัวเราเองแล้วเนี่ยในการที่เราจะทำอะไรต่อไปหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะมีความระแวดระวังมีความระมัดระวัง
ครับ
นั่นคือสติที่เป็นองค์ประกอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้หลังจากนี้ไปในการดำเนินชีวิตเนี่ยจะมีความปราณีตในการดำเนินชีวิตมากขึ้นนะครับ
ครับ ขายของยังเอากำไรอยู่ไหมฮะ
ยังเอากำไรครับ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวต้องถามว่า
ยังเอากำไรเหมือนเดิม
มันขัดกันไหมการทำงานในทางธุรกิจทั่วไปกับการธรรมะยังเป็นปกติเหมือนเดิม
ยังเป็นปกติเหมือนเดิม
เพียงแต่เรารู้
เปลี่ยนข้างใน
เปลี่ยนข้างในเอาละครับนั่นคือการเข้าถึงธรรมะนะครับ2วันที่เราคุยกันเราจะพูดถึงธรรมะได้ไม่หมดแต่แก่นก็คือตามรู้แต่ตามยังไงเราต้องลงสนามเองครับแต่ในช่วงหน้าครับถ้าเราจะใช้ชีวิต
ครับ
กับธรรมะในภาวะวุ่นวายอย่างนี้ เราจะทำกันยังไงดีธรรมะจะช่วยเราได้ไหมและวิสาขบูชาเราควรทำอะไรสักครู่เดียวกลับมาคุยกันครับ ท่านผู้ชมครับ 13 นาทีสุดท้ายของรายการหอการค้าวาไรตี้ในวันอาทิตย์นี้นะครับเรายังอยู่ในประเด็นของธรรมะและก็วันวิสาขบูชาเพื่อไม่เสียเวลาครับคงจะเรียนถามพระอาจารย์นวลจันทร์เลยครับพระอาจารย์ครับหลายคนบอกว่าศึกษาธรรมะต้องมีทุกข์ก่อน ต้องเป็นทุกข์เท่านั้นแล้วเข้าธรรมะ มันใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกข์มีอยู่แล้วแต่หลายคนเนี่ยไม่เห็น
ครับ ครับ
ไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้เข้าไปรู้เพราะมีความไม่รู้
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่ามีทุกข์จริงๆทุกข์มีอยู่แล้วนะ
ครับเพราะแน่นอนว่าตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราเข้าไปศึกษาธรรมะก็คือได้ตลอดเวลาเลยเพราะปกติมนุษย์ทุกคนมีทุกข์อยู่แล้ว
ได้ตลอดเวลา มีอยู่แล้วแต่ไม่เห็น
ครับ ครับและเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้หลายคนโอ้โหกลุ้มฮะผมได้ยินเพื่อนๆบ่นแล้วกลุ้มของก็แพงเงินทองก็หาลำบากปรับตัวไงดีครับพระอาจารย์ครับ
เนี่ยกลุ่มอย่างเงี้ยในทางวิถีธรรมท่านก็ไปสมมติชื่อเรียกว่านี่ก็คือทุกข์อย่างหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
คำว่าทุกข์ทุกข์ตามที่ชาวบ้านเข้าใจ
ครับ
มันอาจจะเป็นโออย่างโน้นอย่างนี้มากมาย
ต้องร้องไห้ต้องฟูมฟายอันนี้ไม่ใช่
ใช่แต่ถ้าจริงแค่หงุดหงิดเล็กๆรำคาญหน่อยๆ
อันนี้ทุกข์แล้วเหรอครับ
หรือว่าดิ้นรนทางใจเล็กๆท่านก็เรียกว่าทุกข์แล้ว
ครับผม
เช่นภาวะปัจจุบันโอ้น้ำมันก็แพงของก็ขึ้นภาวะเศรษฐกิจเดี๋ยวแผ่นดินไหวภาวะโลกร้อนต่างๆนานามากมายและสภาพข้างในเราเป็นยังไงบ้างถูกบีบคั้นไหมถ้าข้างในถูกบีบคั้นเรียกว่าจิตใจมันเป็นทุกข์
ครับ ครับ
นั่นแหละทุกข์ก็เกิดแล้ว
ครับ
ทุกข์เกิดเนี่ยถ้าไม่เข้าไปรู้จักถ้าไม่เข้าไปรู้ทุกข์
ครับ
เวลาทุกข์เกิดก็จะเกิดทุกข์ตามทุกข์มา
อืม
ทุกข์ก็จะทำให้ทุกข์
ครับ
ทุกข์ไปกับทุกข์
ครับ
แต่ถ้าทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมีการเข้าไปรู้ด้วยสติสัมปชัญญะนะการเข้าไปรู้ทุกข์
ครับ
นะทุกข์จะไม่ทำให้ผู้รู้ทุกข์เป็นทุกข์ได้เรียกว่าจะไม่ทุกข์เพราะทุกข์ทุกข์ไม่สามารถมาทำให้ทุกข์ได้
อืม ครับ อืม
ก็เลยพ้นทุกข์เพราะทุกข์
ครับ
ทุกข์มาทำให้พ้นทุกข์พ้นในขณะนั้นนั่นแหละพ้นในขณะที่ดูที่รู้เนี่ยเรียกว่าที่นี่เดี๋ยวนี้พ้นแบบเห็นเห็นเลย
ครับ ครับ
เมื่อจิตใจไม่ถูกบีบคั้นพ้นทุกข์จิตใจที่เป็นปกติธรรมดาธรรมดาปัญญาก็จะมาแทนที่ที่การดำเนินชีวิตการบริหารจัดการก็จะเป็นไปตามความเหมาะสมสมควร
อืมครับอย่างเช่นตอนนี้บอกหลายคนบอกชักหน้าไม่ถึงหลังแล้ว ที่พระอาจารย์บอกพอเข้าไปแบบอย่าเพิ่งไปติดอยู่กับความวิตกกังวลแต่ให้เรียกว่าค่อยๆตั้งสติให้ไปรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ค่อยๆแก้ไขอย่างนี้แหละครับพระอาจารย์
ใช่ใช่เพราะว่าทุกอย่างล้วนมีเหตุมีปัจจัยเหตุปัจจัยข้างนอกภาวะของโลกทั้งหลายนะเราคงจะไม่มี
ครับ
อำนาจหรืออิทธิพลที่จะไปควบคุมเหตุปัจจัยต่างๆเช่นราคาน้ำมันค่าเงินบาทหรือว่าของต่างๆต่างๆนานาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
โลกมันก็ ต้องหมุนไปเปลี่ยนไปหมุนไปอย่างนั้นแต่เราจะดำเนินชีวิตแบบไหนที่จะไม่ไหลไปตามกระแสโลกถ้าคนที่มีสติมารู้สึกตัวนะรู้ตัวอยู่
ครับ อืม อืมครับ ครับ
วาระไหนควรทำแบบไหน
ครับ
ต่อไปก็จะมีธรรมะมาก็คือความไม่ประมาทในชีวิต
อืมครับสมมติทำธุรกิจอยู่โอ้โหเริ่มมีหนี้สินแล้วก็อย่าเพิ่งไปจมกับปัญหานั้น ก็ให้รู้ว่าปัญหานั้นมีอยู่ แล้วก็ค่อยใช่ไหมครับ
ปัญหามีสองอย่างนี่
ครับ
ปัญหาภายนอกกับปัญหาภายใน
ครับ
ปัญหาภายนอกเราก็แก้ไขไปดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้
อืมครับ
ดีที่สุดเท่าที่สถานการณ์ตอนนั้นในช่วงนั้นวาระนั้น
ครับ ครับ
แต่ปัญหาที่วิถีธรรมวิถีพุทธแนะนำก็คือปัญหาข้างในเรามีไหมจิตใจเราเนี่ยถูกบีบคั้นไหมดิ้นรนมากไหมเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ฉะนั้นก็คือเราก่อนที่เราจะไปแก้ไขปัญหาข้างนอกเช่นหนี้สินต่างๆเรื่องทางโลกกิจการงานทั้งหลายเนี่ยเราก็ควรจะดูว่าจิตใจเรามีปัญหาหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าจิตใจก็ยังเต็มไปด้วยปัญหาแล้วเราจะไปแก้ปัญหาได้อย่างไรดีไม่ดีเราก็จะไปเพิ่มปัญหาให้มีปัญหามากขึ้นมากขึ้น
อืม ครับ
ฉะนั้นก่อนที่จะไปแก้ปัญหาก็ควรที่จะมาดูก่อนว่าผู้แก้ปัญหามีปัญหาไหม
ครับ ครับอืม
ถ้าผู้แก้ปัญหามีปัญหานี่แหละคือปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย
ใช่เพราะว่าบางคนบอกก่ายหน้าผากนะครับ ชักหน้าไม่ถึงหลังก่ายหน้าผากหยิบยาฆ่าแมลงแล้วบางคนคิดจะฆ่าตัวตายเหมือนกันนี่คือสิ่งที่พระอาจารย์บอกว่านี่คือปัญหาภายในใช่ไหมครับ
ปัญหาภายในจิตใจมีปัญหา
อืมครับ แล้วอย่างนี้แก้ยังไงดีครับพระอาจารย์เริ่มต้นยังไงดี
เนี่ยใส่ตัวรู้เข้าไป
อืม
ตัวรู้เป็นยาชำระชะล้าง
อืมครับ
สิ่งไม่ดีที่อยู่ข้างในใจ
ครับ
ปกติใจก็จิตใจจะเป็นปกติอยู่
ครับ
นะแล้ว